เฮ็ดจั่งใดติ ปั้นเป็นหลุม <laughs> โป้เน็กให้มันเป็นหลุม ตุยนี่ นะ นี่ ตุยนี่ นี่ จวดครับ แบบนี้ ชื่นใจครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาพ้อกันกับอีสานกินเรียบอีกคือเราแล้วครับ ก็สวัสดีนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน สิพามากิน ลาบเหนียวลาบเหนียวลาบเหนียวปลานิลครับอันนี้ก็สิเป็นต้มต้ม ก้างต้มต้มโค้งมันต้มหัวมันนะแซ่บๆเลยมันต่อไป ที่เด็ดของเฮาอยู่นี่ครับนี่ ที่เด็ดของเฮาอยู่นี่อยู่นี่ เจียวดีปลานิลครับนี่ละสูตรอีสานกินเรียบแล้วไป เบิ่งรถอ่ะ ขมอำลำสายขมสายขมจวดครับจวด มาครับมามามาเดี๋ยวมาลองซิมต้มมันก่อน รับรองว่าเด็ดครับเด็ดเด็ด โอ้โห เนี่ย ต้มหัวต้มก้างมันนะต้ม กระดูกมัน คันว่ากระดูกก็ซื้อทรงไงครับโคตร <laughs> มามา นี่ ลาบเหนียวนะครับนะ สูตรอีสานกินเรียบอีกเก่าล่ะครับ อืม ผักแก้มอันนี้ เด็ดเลยกินกับลาบนี่ ผักกาดหิน ผักแก้มก็หลาย อันนี้ก็ ผักที่ห่อมา ไอ้ลวกไว้นะ แค่ปลาแค่นะ นะครับก็จะมีต้นหอมผักชีหน่อยหนึ่งมา กินกับลาบนี่ คือแบบ ขันมีเจ้าเจ้าดีพ่อม เฮ็ดจังไดติ จิ้มเจ้าดีลงไป เอามาตุ้ย ไอ้ ลาบเหนียว อืม อืม มาเลยครับมาเริ่มมาเลย แซ่บๆ น้ำซุปนี่ ว่าสิใส่ผักกะแยงปลูกไว้หน้าบ้าน บ่กล้าเด็ดย้านมันตาย <laughs> มันบ่ทันแพร่อยู่ จวดรถนี่ ลาบเหนียวปลานิล เหมือนเดิม จิ้มลาบเหนียวเอ้ยจิ้ม จิ้มดี เรามาตุยกับ ลาบเหนียวนี่ <laughs> ยกขึ้นไป เจ้าดีเจ้าดี ลาดลงไป นี่ โอ้โห สุดยอด ขาอ่อน เต็มสิบบ่หักอีกแล้ว นี่ก็ทีเด็ด แทะหัวนี่ก็ทีเด็ดเล่นเถอะไป เดี๋ยวโชว์ไว้กัน <laughs> มา ประดับไว้ซื่อ อันนี้ก็เผ็ด น้ำจิ้มนี่ก็เผ็ด เดี๋ยวมันสิปวดท้อง สุด บอกเลยว่าสุด อยากแทะหัวจังหน่อยเด้อ <laughs> แซ่บหมองแซ่บ สุดยอด เฮ็ดจั่งใดติ ปั้นเป็นหลุม <laughs> โป้เน็กให้มันเป็นหลุม ตุยนี่ นะ นี่ ตุยนี่ นี่ จวดครับ อืม ส่งท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่น้องบ้านเฮา แซ่บๆครับเจอกันคลิปหน้าเมนูแซ่บๆเด็ดๆอีกเก่าละบ้านๆจวดครับ แบบนี้ ชื่นใจครับ